บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ นะครับ วันนี้ ครูปาป๊ามาแปลกนะครับมาในชุดสีกากีนะครับธรรมดานะครับวันจันทร์วันนี้นะครับใส่ชุดสีกากีกันทุกคนนะครับคุณครูนะครับ ครับ ก็ขออัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปี ที่ห้าทั้งสองห้องนะครับ ครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนักเรียนเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับ เ เงื่อนไข ที่จะอนุมัติในการตะยัมมุมเราก็ได้รู้มาแล้วนะครับว่ามีอยู่ สองสาม ข้อด้วยกันนะครับก็ยังอยู่ในการตะยัมมุมนะครับนักเรียนเพราะว่า มีอยู่หลายหัวข้อด้วยกันก็คือวิธีการตะยัมมุมและก็สิ่งที่ทำให้เสียนะฮะการตะยัมมุมแต่วันนี้นะครับวันนี้ครูจะมาพูดถึงในเรื่อง ของหัวข้อก็คือวิธีการตะยัมมุมนะครับนักเรียนบางคนนะครับ นักเรียนบางคนยังไม่ ไม่เคยปฏิบัตินักเรียนบางคนบางคนยังไม่เคยทำเกี่ยวกับการตะยัมมุมนอกจากว่านักเรียนไปเจอกับการอาบน้ำละหมาด แล้วนักเรียนเป็นแล้วในจุดนั้นแต่การตะยัมมุมนะครับนักเรียนก็ได้เรียนรู้แต่ยังไม่เคยได้ปฏิบัติจริงครับ พ่อแม่ของเราบางคนนะครับก็เหมือนกันฮะอาจจะยังไม่เคย ปฏิบัติในการตะยัมมุมเพราะว่า ยังไม่มีเหตุการณ์ที่จะต้องให้ตะยัมมุมได้ก็เลยยังไม่เคยการตะยัมมุมนะครับ ซึ่งนักเรียนรู้แล้วนะครับว่าการตะยัมมุมก็คือทำแบบไหน แล้วก็เงื่อนไขมีอะไรบ้าง แต่วันนี้นะครับครูก็จะมาพูดในการวิธีการตะยัมมุม นะครับเอานักเรียนฟังให้ดีนะครับ เพราะว่ามีขั้นตอนในการตะยัมมุมก็คือแค่สามขั้นตอนนั่นเองง่ายๆนะครับ ซึ่งวันนี้ครูจะทำท่าประกอบให้นักเรียนดูด้วยนะครับ ย่อนะครับ การตะยัมมุมนะครับก็เราจะเริ่มตั้งแต่ การตั้งเนียตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็คล้ายๆกับที่ เราอาบน้ำละหมาดนะครับเราก็ต้องเนียตนะครับตะยัมมุมก็เช่นกัน นะเราก็ต้องเนียต นะถ้ากลับไปดูอีกครั้งหนึ่งก็คือการเนียตนี่ก็คือการจุดเริ่มต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเนียตที่ดี เราก็จะได้ผลบุญทั้งวันเลยในวันนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เนียตบางทีเราอาจจะไม่ได้บุญเราทำได้แต่ก็ไม่ได้บุญอย่างเช่นการที่เราถือศีลอดการที่เราละหมาดเราก็ต้องเนียตการตะยัมมุมก็เหมือนกันนะครับเราจะเริ่มข้อที่หนึ่งก็คือด้วยการเนียตนะครับว่าเราจะตะยัมมุมเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับหรือการตะยัมมุมนี้ เอ่อเราจะ เนียตว่าเราจะตะยัมมุมเพื่อหะดัษใหญ่ นะว่าหะดัษใหญ่นะครับก็ได้นะ เหตุผลก็คือบางคนนะครับบางคน อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับไม่สามารถที่จะโดนน้ำอย่างที่ครูพูดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับไม่สามารถที่จะโดนน้ำที่แผล ที่ถูกรถชนหรือว่าโดนไม้โดนอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่สามารถที่จะ อาบน้ำละหมาดได้ก็สามารถที่ใช้ใช้การตะยัมมุมได้ นะ หนึ่งก็คือ เราต้องเนียตพูดแล้วเมื่อกี้ว่าเราจะต้องเนียตว่าฉันตะยัมมุมเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือฉันตะยัมมุมเพื่องานกัดหะดัษใหญ่เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองนะครับ หลังจากที่เราเนียตเสร็จเรียบร้อย นะครับ เราก็ นะครับอะไรนะฮะใช้ ฝ่ามือของเราทั้งสองข้างนะครับฝ่ามือของทั้งสองข้างนี้ไปแตะที่ฝุ่น อ่ะฝุ่นที่สะอาดนะครับฝุ่นในที่นี้ไม่ถึงว่าฝุ่นที่สะอาดดินไม่สะอาดไม่ได้นะคำว่าฝุ่นไม่ยากนะครับนักเรียน ฝุ่นอาจจะติดกับรถยนต์ฝุ่นอาจจะไปติดที่ผนัง ฝุ่นจะไปติดที่ข้างๆผนังที่บ้านเรา เราก็สามารถที่จะนำมาการตะยัมมุมได้นะครับนักเรียน นะนักเรียนหาฝุ่นไม่ได้นักเรียนคิดว่าเออทุกวันนี้ฝุ่นเข้าไปติดที่รถยนต์นักเรียนก็สามารถที่จะใช้ฝุ่นอันนั้นมาใช้ในการตะยัมมุมได้ นะวิธีง่ายๆคือนักเรียนเอาฝ่ามือทั้งสองข้างนะครับไปแตะที่ฝุ่นนะครับอ่าที่ไหนก็ได้อย่างเช่นที่ผนังรถยนต์นักเรียนก็แตะมือเปิ๊บทั้งสองข้างนะครับแตะแล้วก็ลูบใบหน้าทั้งสองข้างสองข้างเลยครับลูบแบบนี้นะครับลูบแล้วก็ลงมานะครับก็คล้ายๆกับเราอาบน้ำละหมาดนะครับอันไหนเป็นส่วนที่เป็นใบหน้าเราก็ลูบมาให้หมดเลยนะครับลูบแล้วก็เราก็บัด สะบัดมือทิ้งนะครับลูบเสร็จแล้วสะบัดมือทิ้งนะครับ นั่นคือครั้งที่สองนะครับในการตะยัมมุมนะครับครั้งที่สามนะครับวิธีการตะยัมมุมข้อที่สามก็คือ เราจะใช้ฝ่ามือของเราทั้งสองข้างไปแตะอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราลูบใบหน้าเสร็จแล้วเมื่อกี้ฝุ่นก็จะหมดแล้วเราก็ไปแตะสมมุติว่าฝุ่นมันติดที่ผนังห้องเราก็ไปแตะที่ผนังห้องปั๊บแตะเสร็จเรียบร้อยนะครับนักเรียน มาถึงปั๊บ เราใช้มือซ้ายก่อนนะครับนักเรียนนะใช้มือซ้ายลูบจากเนี้ยปลายนิ้วข้างล่างก่อนลูบอันนี้ ใช้มือซ้ายลูบลูบมือขวาลงมานะลงมาให้ถึงที่ข้อศอกนะครับนักเรียนพอมาถึงที่ข้อศอกเรียบร้อยแล้วขึ้นมาข้างบนต่อขึ้นมาข้างบนแล้วก็ไปที่จรดปลายหัวแม่มือของนักเรียนเสร็จครั้งที่หนึ่งนะครับอ่าเสร็จครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็ใช้มือขวาที่นักเรียนแตะฝุ่นเมื่อกี้นะครับ เริ่มจาก นิ้วก้อยนะครับลูดลูบลูบมา ที่ท้องแขนของเราก่อนแล้วก็มาถึงที่ข้อศอกพอถึงข้อศอกแล้วกลับมาข้างบนกลับมาข้างบนไปต่อเรื่อยๆนะครับไปต่อเรื่อยๆจนถึงปลายหัวแม่โป้งนะครับปลายหัว หัวแม่มือของเรานะครับแล้วก็สุดท้ายแค่นี้เองไม่ยากนะครับนี่คือวิธีการตะยัมมุมนะครับนักเรียนไม่ยากส่วนคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยที่นอนอยู่พยาบาลนั้น สามารถจะทำแบบนี้ได้เหมือนกัน แล้วคนที่ เสียหะดัษใหญ่ล่ะ คนที่ออกน้ำอสุจิล่ะคนที่ล้างคลอดล่ะไม่สามารถที่จะอาบน้ำละหมาดได้ทำยังไงครับก็สามารถที่จะทำการตะยัมมุมได้ง่ายๆโดยเอาฝุ่นแบบนี้ให้ให้ลูกหลานของเราเอาฝุ่นไปที่ห้องพยาบาลนั่นแหละแล้วก็แตะที่ฝุ่นลูบใบหน้าสองก็ใช้อะไรนะ จรด ที่นิ้วนางนะครับนิ้วนิ้วนิ้วก้อยนะครับมา ท้องแขนแล้วก็ขึ้นมาข้างบนจรดไปที่ปลายหัวแม่มือของเรานะครับเริ่มด้วยมือซ้าย ลูบมือขวา แล้วก็จากมือขวาลูบมือซ้าย ทำให้เป็นตารติบหรือว่าทำให้เป็นตามลำดับแบบนี้ก็ถูกต้องแล้วนะครับก็คือสามขั้นตอนนั่นเองหนึ่งเนียต สองนะฮะแตะปุ่นใบหน้าสามแล้วก็ลูบไปที่แขนอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้นั่นคือสำเร็จในการ ตะยัมมุมแล้วถูกต้องในการตะยัมมุมแล้วนะช่วงที่เราสามารถที่จะทำการละหมาดได้ นะวันนี้มีอยู่สามข้อนักเรียนจำไว้เลยนะครับวิธีการตะยัมมุมหนึ่งเนียตสองก็คือลูบใบหน้าแตะปุ่นลูบใบหน้าสามก็คือแขนจบเพียงแค่นี้นะครับส่วนอาทิตย์หน้าเรามาดูว่าสิ่งที่ทำให้ เสียในการตะยัมมุมมีอะไรบ้างเรามาเจอกันคลิปต่อไปในอาทิตย์หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอเพียงแค่นี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์